หมอลำจับจูด โทรไปแต่งตัวมาเดี๋ยวนี้เด้อแม่พะนะ โอ้ย บ่ทันได้ตั้งตัวจักเม็ด มื้อนี้ หมอแคนก็อยู่หนองพุ้น ขึ้นจากแม่น้ำปาวมา ผู้องค์ลงองค์ลงมาเดี๋ยวนี้ สะดอกว่า โอละนอ เอาล่ะ สาธุ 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 พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง สาธุเด้อคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พร้อมคุณศีลคุณทาน จงมาดลบันดาลให้หมอลำลำนี้ สาธุเด้อคุณพระแม่ธรณี จงมาปกมาคุ้ม จงมาคุ้มมาบัง จงมากั้นมาเลี้ยงหมอลำไว้ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย เอาละฮะนี่ กุสาธุเด้อ คันสาธุถอนคุณแห่งพระไตรรัตน์ สาธุถอนคุณแห่งพระไตรรัตน์ พระกระจาดไฟไม้ยางไปบ้านน้ำหลวง ทั้งสองอุ่นแก้วยินดามาตุลา มาเด้อแม่มาปฏิปทาไทยใส่แก้วเห็นสมอง สังเวียนนาง คันหม่อมน้องคุมกราบบันทาม ความนั้นละความทั้งคุณครูบาผู้เอิ้นเครื่องสอนที่จงว่ามีความรู้ครูบาสอนสั่ง พร้อมทั้งพุทธนาคให้มาคำใส่ฉัน ยังนั้นละยังบ่หมดเท่านั้น เท่านั้นพร้อมแม่ธรณี ผู้ละคนนี้ ตาทิพย์มาซอยปองปนปองเทวดาอยู่ในห้องนี้คือสถานที่ ขอเด้อแม่ขออย่ามีขดแข้งเครื่องข้าพเจ้าก่อน ยังนั้นละยังไทยแอนปอนให้คุ้มปอนรางวัล ยังทหารละแม่นกาจะให้ปูตาหลักบ้านจะสั่งอาหารแกงแห้งเสียงแค้นกาหวนแน่เด้อผู้เอ่ย บทเด้อบ่บทสนวนกับเจ้าพญานอนยาลง ให้คนสร้าง ปุงปุงผะเลือจงดังไกล อย่ามีไหว มาเรียงทันอย่าหวั่นไหวพ่อน้อยลำยาวลำ สอยสีพันดอกใจอ่อนแน่เด้อครูเอ๋ย ครูเอ๋ย แม่นว่าลำและก่อนคนย้อนย้อนนำไปไปเมื่อ ผู้กำเทวราชอินตาขอ ดังน้องขอให้มีปัญญา ขอคนนั่งถ่าย นั่งคุณไทยโอลินทองบารมี องค์พระพิฆเนศท่านผู้เป็นอาเจ้าแห่งสิ่งใหม่ ทุกสิ่งใหญ่ ทุกสิ่งที่พอแก่และเหลือ พวกไทยหญิง มาฟังลำให้นางลูกจะลืมแก่บทแสดงความเบาเสียงแคนก็ให้หมดเสียงให้คนขึ้นหน้าอย่ามีลาลาถอยอย่ามีลาลาถอย อ่ะ ธรรมดาหมอลำก่อนเกิดงานไม่ติดก็ต้องไหว้ครู หนูเสียมาแรงดอกแนวนั้นบ่ได้ถึงแก่ความตายเหมือนว่า แล้วก่อนอื่นผู้ข้าขึ้นมามื้อนี้ก็ขอกราบน้อมนมัสการท่านหลวงปู่หลวงตาผู้เพิ่นอยู่ในศีลกินในธรรม ตลอดคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรผู้ใหญ่พ่อกำนัน อีแม่ป้าอีพ่อลุงผู้สูงผู้ต่ำผู้กำผู้ขาวว่าพ่อแม่เฒ่าแก่พี่น้องสู่ผู้สู่คนว่ากะดี มื้อนี้หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง มาโดยความบังเอิญอีแม่ บังเอิญอีหยัง บังเอิญว่าบุญบารมีของผู้ข้าได้หลาย นั่งอยู่เฮือน กำลังว่าสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินแลงนี่ล่ะ ทองคำมีงานกันว่า มาแม่แม่ แต่งตัวมาเดี๋ยวนี้เลย มาหยัง มาลำบ้านห้วยตูมพะนะ ห้วย คันว่าจังซั่นมาสิดีแต่อย่าฟ้าวเด้อ ให้แม่แต่งตัวจัก 2 บาทก่อน คันดอกว่าแต่งตัวโลดลาดแล้วก็มาโลดดอกอีแม่ มื้อคืนวานนี่ก็ไปลำทางอำเภอพนมไพร ลำแบบลำหมู่ลำเรื่องต่อกลอนวงใหญ่ วาง 4-5 มื้อนั่นก็ไปทางอำเภอวาปี หรือว่าอำเภอจตุรพักตรพิมาน อยู่ระหว่างเกิ่งกลางกันเนาะหมอเนาะ หมอแคนบ่แม่นหมอเสี่ยวกันเด้อ
บุญหลายสายยาวบุญตูมเฮาได้หลวงพ่อเพิ่นว่า ที่แรกน่ะจ้าง 40,000 พุ้นเด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลง บุญของเฮา เฮาได้ลงน้อยๆ นี่ล่ะมื้อนี้ พุ้นหางเครื่องเอาหรอก
ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็อยู่ในระหว่างไว้อาลัย เอาหาวก็หาวไปโลด บ่เป็นหยัง <laughs> จักหน่อยสิได้ฟ้อนดอก อดเอา บุญมีมันสิได้สุดดอกละบ่วงเจ็ด แล้วมาพ้อหน้าพ้อตาอีพ่ออีแม่เฮาบ้านเฮาดอก โอ้ย ก็สมาดับมาดีคักแท้ ค่อยๆ ย่องบ้านเฮาจักหน่อยเด้อหมอแคนเด้อ เอาดีต่อคนก็บ่หลาย บ่มีผู้ตีกันเด้นี่นะ แม่นหลายก็บ่ตีบ้านเฮา ตีช่วงนี้บ่ได้ อยู่ในช่วงไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีเนาะ อ่ะ ถาม บ่แม่นถามดอก สิย่องพี่น้องบ้านเฮาจักหน่อยกัน กันมาเดี๋ยวนี้ก็ฟังเด้อท่านทลาการเฮาแก่ ฟังเด้อท่านทลาการเฮาแก่ พวกพ่อแม่พี่น้องผู้มาจ้องดูหลาน สังเวียนทางน้อง นี่ละน้องนี่มาแต่บ้าน แต่ว่าอยู่เขตถิ่นทางไกล ขอเด้อแม่ขออภัยหลายๆ เรื่องลำลือร้อง บททำนองความเว้า บทก่อนจะเฝ้าจนละ เอ้ยเน้อหมอยศที่เพียงเกิดตน โลกที่เพียงเลิกตน นำความเข้าสู่สนาม สังเวียนทางไหว้ไปหมดทุกกำ เจ้าภาพศรัทธาที่ให้สั่ง แม่นเวียนมาก่อนวันนี้ศรัทธามีเต็มลาภจักยังยิ่งใหญ่ โอ้ยเน้อบ่ทางบ้านเหนือบ้านใต้ก็มาร่วมช่วยงาน สังเวียนทาง พอละจะมาฮอดบ้าน ฮอดบ้านผู้ตันรับปราศรัย ถามแม่แม่ถามแม่กันไปมาสะดวกดีหรือไม่ กระทั่งแม่ครัวเอิ้นกะหามา กะดังกินกินตอน หาเด้อพี่หาอาหารละต้องว่าหาเขาสู่กินละครบทุกเส้นละจะแต่งผู้พาย ครบทุกเส้นละจะแต่งผู้พาย ไหว้เด้อเพราะว่าทั้งคุณครูบาอามันนาแก้ว ทั้งคุณครูคำผู้ตอนลำกำเกิงไว้ นั่นเด้อไหว้แต่ถึงสัตว์ป่าพาเจ้าลำนี้ โดยจำหอบ อย่างยิ่งละคุณเมธรณี ขอนั้นเด้อขออย่ามีเวรกรรมมาหาลังนางหา ทั้งตัดตาทางพวกโบราณมาซอยไว้ ไปเหมิดพวกผู้สาวสาวน้อยพวกคนเอาความใจฉันเอาไว้ กำนันละปู่ย่าทั้งหลาย ไปสมภารอยู่ในวัดคู่คนนี้สินจอย สินจอยพร้อมทั้งสามเณรน้อยพ่อยาคุณหลวงปู่ หลวงปู่ไหว้มนต์หมู่พี่น้องเขาฟังเขาอยู่เฮือนไว้ พวกเพื่อนผู้อยากก่อนเงินแหม ไปพวกเพื่อนผู้อยากก่อนเงินแหม คาตาเดี๋ยวนี้จังแม่นอีอาย เดี๋ยวนั้นจังแม่นอีน้อเจ้าไหว ไปหมดบ่ายทั้งคุ้มกินเหล้าข้าวเมามาของ กินเหล้าข้าวเมามาของ เกิดยังขยงหัวของดังของเป็นแข็ง บัดนี้เด้อจังว่าพวกผู้ทานใบ ผู้ทานคุณพ่อกำนัน บ่ายกำนัน กรรมการทานผู้ฟังวันนี้ จังแม่นดีใจล้น คนดูมีระเบียบเปรียบใส่บ้านอื่นวุ่นวายวุ่นมื่นเฮา บ้านหมู่เจ้านี่จังแม่นดีหลาย บ้านหมู่เจ้านี่จังแม่นดีหลายบ่ ดังแม่บ่มีไผโอ้ยวายดาหมอลำลอง บ่แม่นสังเวียนย่องหามองดูเรียกควง เรียกควงวงสนามกว้างกว้าง พวกคนมาแน่นางอสม นั่นละสมกับเป็นลูกพ่อองค์พระบาทหัว ปากคือตัว ตามหลักนักเพ่งก็ได้ คันฉันจะให้เพ่งใดได้ทอง ฉันจะให้ก็เพ่งใดได้ทอง คันเพ่งลองบ่ได้หาไม่ได้แทน ยิ้มแป้นแป้นคงเข้าใจ ยิ้มแป้นแป้นคงเข้าใจ ว่าไงชอบไหนเพลงลาว หนุ่มๆ ไปนั่งหาวนอนหาว ทางใหญ่ทางยาวของชอบ คิดมีว่าลองเฮินลองเฮิน คิดมีว่าลองเฮินลองเฮิน ละเอาผัวไปเทินลองให้ฟังแน่เดิม บางคนชอบชมรมหัวเพิง บางคนชอบชมรมหัวเพิง ลองให้ฟังแน่เด้อ ซุมเขามักม่วนแก้ว วันตัวละมาม่วนซุมเฮาแก้ว วันตัวละมาม่วนซุมเฮา ฟังเสียงเว้าซุมเมาฮักหูโตกะนั่งเวินเวินมาอยู่คนพอแล้ว เมาแล้วมาสนุกเฮฮา เมาแล้วมาสนุกเฮฮา ศรัทธาจ้างหมอลำก่อน พวกคนบ่อยากฟังดนตรีหมอลำไม่ดีไม่มีไม่ฟังเต้น จังจังว่าตั้งหมอลำคู่เต้น จังจังว่าตั้งหมอลำคู่ เอาใจปูว่าลำจังมาก่อน จักไม้จังก้อนเด้อเจ้าหมู่เฮา ถ้าเมาอย่าให้เมาเกินเหตุ ถ้าเมาอย่าให้เมาเกินเหตุ สังเกตตัวเองให้ดี บ้านเราบ้านสามัคคี บ้านเราบ้านสามัคคี เรื่องฆ่าเรื่องตีคงไม่มีแน่นอนจริง แล้วฮอนซุมมาก่อนยุคใหม่ดิ แล้วฮอนซุมก่อนยุคใหม่ คันแพ้บ่เด้ง คันแพ้บ่เดา คันแพ้บ่เบา สังคมเหตุตัวเราต้อง ล้วนๆ บ่มีฮอดดนตรีลำ ล้วนๆ บ่มีฮอดดนตรีนี่ แต่แม่นี่คือหมอลำแห่งแม่นให้ก็คง ถ้าฟังดูหอนกะลำก่อนแบบใหม่ โอ้ละลำก่อนแบบเก่า เอาใจพวกผู้เฒ่าผู้ลำวอนแต่โดน เริ่มต้นก็จะฟังเสียงแคน เริ่มต้นก็จะฟังเสียงแคน แล่นแต่แล่นแต่ก็แล่นใจแล่นแต่ แบบนี้ล่ะผู้บ่าวเมียเพ้อ แบบนี้ล่ะผู้บ่าวเมียเพ้อ ระวังแน่เด้อ อย่ามาอยู่ติดหมอลำ เอาน้ำมันมาส่งอาสา เอาน้ำมันมาส่งสา ติดติดอย่ารอให้กลับไปนอน ศรัทธาจ้างหมอลำกลอน ศรัทธาจ้างหมอลำกลอน ฉันขออวยพรให้ทุกคนร่ำรวย รวย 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 ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ให้เป็นที่พึ่งของพวกศิลปิน สังเวียนอยู่ที่กาฬสินธุ์ สังเวียนอยู่ที่กาฬสินธุ์ สมเด็จธานินทร์คือบ้านเกิดเมืองนอนแก้ว อ่อนดอนผู้เล่าก่อนรางวัลเด้ อ่อนดอนผู้เล่าก่อนรางวัล ลำวันนี้ลำวันนี้มาดีแต่ให้ลดเลือน ลำวันนี้มาดีแต่ให้ลดเลือน ผู้ลำยืนอยู่บนกระปุกยิ้มส่งมาหา ศรัทธาก็ใจดีขนาด ศรัทธาก็ใจดีขนาด เพิ่นประกาศห่วงเรื่องความปลอดภัย หนุ่มๆ ก็คงพอเข้าใจ หนุ่มๆ ก็คงพอเข้าใจ เรานี่เป็นคนไทยก็ต้องสามัคคี ลำวันนี้ลำวันนี้มาดีแต่ให้แต่หนอตั้งเวียน ขอยกย่องว่าดีแท้อีหลี ว่าดีแท้อีหลี สมพอว่าห่างสู่ไว้ก่อน พอนั้น